สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบให้ด้วย แล้วก็หลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลย เป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะเอาล่ะก็งานน้องหลิงน้องออมเข้ากันแบบรัวๆไม่หยุดเลยนะ โดยเฉพาะช่วงปลายปีอย่างนี้เรียกได้ว่าเป็น peak season ของเหล่าศิลปินดาราวงการบันเทิงแน่นอนค่ะ โดยเฉพาะในปีนี้ถือได้ว่าเป็นปฐมบทปีทองของน้องหลิงน้องออมเลยก็ว่าได้สำหรับนะ ตลอดสัปดาห์นี้ตั้งแต่ต้นสัปดาห์เปิดมาตั้งแต่ อืมใช่ไหมจริงๆก็ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วด้วยก็คือช่วงนี้ตลอดเลย และวันนี้เย็นวันนี้เนาะเชื่อว่าหลายท่านก็คงกำลังรอดูอยู่ ลุคของน้องหลิงน้องออมที่วันนี้จะไปเดิน Black Carpet อ่าวันนี้เป็นพรมดำแล้วนะ งานเดินพรมดำค่ะ โอ้โห เอว่านะ เดี๋ยวน้องต้องเดินครบทุกสีแล้วอะเดี๋ยวมีพรมสีอื่นด้วยต้องมาแน่นอนเพื่อไม่ให้ซ้ำกัน นี่ก็ล่อไปหลายสีพรมแล้วนะ งานวันนี้เป็นพรมดำที่สยามพารากอนตอนประมาณหกโมงเย็นเป็นต้นไป ไหนใครไปร่วมงานบ้าง บอกมาแชร์กันมานะ ไม่ต้องอายไม่ต้องเขินไปกันไหมนะ ไปร่วมรับน้องกันไหมที่พารากอนเนอะก็ใจกลางเมืองเลย แล้วก็ในงานก็ยังมีเหล่าศิลปินดาราบันเทิงหลายท่านที่จะมาร่วมเดิน Black Carpet ด้วยกัน เนื่องมาจาก ครบรอบ สิบเก้า ปีของสยามพารากอนเนอะก็จัดแบบยิ่งใหญ่เลย สยามพารากอน nineteen Anniversary ในธีมที่ว่า The Magical Celebration นะคะ ก็คือเตรียมมอบความสุขและเซอร์ไพรส์อย่างสุดอลังการเลย เป็นประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญ มาพร้อม Magical World Privilege สิทธิประโยชน์มากมายสำหรับลูกค้าคนพิเศษเอาไปว่าให้เอมองเหรอ ว่าน้องจะมาลุคไหนใช่ไหมถ้าเขาพรมดำน้องก็ต้องมาในชุดที่แบบออกแนวแบบสีสว่างอะสีดำตัดไปเลยเอว่าไม่น่ามีไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกลืนไปกับพรม เดี๋ยวถ่ายรูปออกมาไม่เกิดเนอะงานนี้นะต้องแย่งความเด่นกันเพราะว่าเซเลบมากันเยอะมากใช่ไหมคิดว่านะเอคิดเดี๋ยวมาดูกัน เอว่าไม่น่าใส่ชุดดำอะถ้าชุดดำโอ้โห ไปยืนอยู่บนพรมคงแบบกลืนกันไปอะใช่ไหมเดี๋ยวจะเห็นแต่หัวแล้วมันเป็นงานกลางคืนด้วย ไม่รู้ไม่รู้เดี๋ยวมารอดูกันเอว่าต้องออกแนวแบบโทนสีสว่างชัวชัวนี่ถ้าเอเป็นสไตลิสต์สวมบทเป็นสไตลิสต์น้องหลินน้องออมต้องสีสว่างเท่านั้นค่ะ ไม่รู้ไม่รู้เดี๋ยวมารอดูกันมารอลุ้นกันนะคะแล้วเพื่อนๆคิดว่าน้องหลิงน้องออมจะมาในชุดแนวไหนโทนไหนอ่ะมาร่วมแชร์ความคิดเห็นกันได้ นะ ก็เออเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ยังไงต่อยังไงต่อก็ณตอนที่เอทำคลิปนี้ก็ยังไม่เห็นลุคน้องนะเอก็เนี่ยแหละค่ะ เอออาจจะหน้าแหกอะไรก็ได้ก็เดี๋ยวมาว่ากันนะอ่ะ ไปกันต่อ เมื่อมาถึงเดือนธันวาคมอย่างนี้แล้วก็ไม่พลาดนะ ก็ต้องเตรียมตัวงานเขาดาวแล้วค่ะ ก็อย่างที่น้องหลิงน้องออมเคยว่าไว้กับรายการ ที่ออกร่วมกับคุณอเล็กป้าบอกว่าเขาดาวปีนี้ปีใหม่ทำงานใช่ไหมตารางงานก็เริ่มออกมาแล้วนะวันนี้ก็คือน้องจะไปร่วมเขาดาวที่ ที่ ที่ <laughs> นะคะ หลายท่านน่าจะทราบแล้วก็คือที่เซ็นทรัลเวิลด์นั่นเองเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ เรียกได้ว่าเซ็นทรัลเวิลด์ปีนี้ก็มาในธีมเห็นเขาเขียนนะเขาดาว Angels ก็นอกจากคู่น้องหลิงน้องออมแล้วก็แน่นอนค่ะ ยังมีคู่ของฟรีนเบกกี้ด้วย อืม เออ เอาซีเอาซีนะ ก็วันนี้เขาน่าจะเปิดแถลงการณ์ละมั้งคะใช่ไหมเปิดแบบว่า เออ เห็นเขาบอกให้ลงทะเบียนกันเราได้ด้วยนะ ใครสนใจก็เดี๋ยวไปตามดูกันได้งานเขาดาวของน้องหลิงน้องออมที่เซ็นทรัลเวิลด์ เอไม่รู้ว่าเขาจำกัดอยู่กี่ที่ แล้วก็แฟนคลับ เอฟ ซี ของน้องฟรีนกับน้องเบกกี้ก็เยอะ นะ ก็ถ้าใครอยากไม่มี plan จะไปเขาดาวที่ไหนอยากจะไปเจอน้องหลิงน้องออมอยากจะสนุกร่วมกับน้องหลิงน้องออม แล้วก็ น้องฟรีนกับน้องเบกกี้ก็ไปได้ที่งานนี้เลยที่นะคะเซ็นทรัลเวิลด์เอ่อโทษทีค่ะที่ใช่เซ็นทรัลพัฒนา เวิลด์เทรดเซ็นเตอร์ เออเดี๋ยวนะ ก็คือที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ ก็รีบไปจดทะเบียน เออเขาเรียกอะไร ไปลงทะเบียนกันแล้วกัน เอก็จะบอกว่าไปจดทะเบียน <laughs> ตกใจเลยจดทะเบียนอะไร ลงทะเบียนกันได้แล้ว รู้สึกเขาจะเริ่มเปิดให้ลงทะเบียนกันได้แล้วนะคะ อันล่ะก็เรียกได้ว่าแพลนงานน้องก็ออกมา ค่อนข้าง โอ้โห ถี่ยิบเลยเนาะ เดี๋ยวเสร็จจากวันนี้วันอังคาร น้องเล่นแฟนมีตที่โตเกียววันเสาร์ เดี๋ยววันศุกร์น้องต้องไป แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีงาน Touch of เอ่อ House of Touch หรือ Touch of House อะ ขออภัยถ้าอ่านผิด น่าจะ House of Touch นะ น่าจะเป็นงานคลินิก พรุ่งนี้ก็มีงานอีกงานหนึ่ง ขออภัยถ้าพูดชื่องานผิดนะ แต่เป็นงานคลินิกความงามนี่แหละค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้น้องก็ไปด้วยกันอีกนะ แล้วก็อีกวันหนึ่งเอไม่แน่ใจว่าจะพักก่อนไปหรือเปล่า หรือว่าจะต้องซ้อมเพลงอะไรอย่างเงี้ย ก่อนไปงานแฟนมีตที่โตเกียวนะ ก็ต้องขอขอบพระคุณข้อมูลจาก เอฟ ซี น้องหลินน้องอองที่มาเขียนบอกว่า โอ้ยที่ญี่ปุ่นหรอ เวลาดูงานคอนเสิร์ตอะไรพวกเนี้ย ส่วนมากคนดูถ้าเป็นคนญี่ปุ่นแท้ๆจะไม่ค่อยถ่ายอะไรออกมาหรอก ส่วนมากจะนั่งเงียบๆ นั่งชมแบบถ้าเอสโคปหรอ ถ้าฟังดูจากคอมเมนต์นี้แล้วก็คงออกแนวผู้ดีอ่ะ คือคนญี่ปุ่นเขาจะค่อนข้างเรียบร้อย เขาก็จะผู้ดีไง เขาไม่มาเย้วเย้วเย้วอะไรอย่างเงี้ย ไม่ฉงฉางไม่อะไร เขาจะออกแนวผู้ดีใช่ป่ะ ส่วนมากเพราะฉะนั้นเราก็ต้องฝากความหวังไว้กับ เอฟ ซี นะคะ ต่างประเทศที่ได้ไปร่วมงานแฟนมีตที่โตเกียวแล้วกันว่าจะมีภาพออกมาบ้างไหม เพราะว่ามันก็เริ่มมีกฎข้อบังคับของทาง Exhibitor ออกมาแล้วว่าห้ามนำกล้อง เขาใช้คำว่า professional อ่ะกล้องแบบว่ามืออาชีพอ่ะเข้าในงานนะคะ แล้วก็ห้ามใช้เอ่ออะไรอ่ะไม้เซลฟี่อย่างนั้นอ่ะ stick อ่ะเออห้ามเอาเข้าด้วยเพราะเดี๋ยวมันจะไปบังคนข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยก็คือเริ่มออกกฎมาแล้ว แต่มือถือเนี่ยได้นะก็ได้แต่หวังใจว่าอาจจะได้ภาพนะคะภายในงานบรรยากาศภายในงาน แล้วก็อยากจะรู้ว่าน้องหลิงอ่ะสรุปสุดท้ายร้องเพลงอะไร ก็คงต้องอาศัยแรงบุญนะคะ ร่วมภาวนาว่าขอให้มี inter fan ที่ไม่ใช่คนญี่ปุ่น หรือจะคนญี่ปุ่นก็ได้แต่คนญี่ปุ่นโดย ถ้าฟังจากนี้คนญี่ปุ่นโดยธรรมชาติคงจะไม่ค่อยคือเขาเขามาดูสดอะคอนเสิร์ตสด fan meet สดเขาก็อยากจะเสพเข้าไปด้วยตาเนื้อเขาอะคุณเข้าใจป่ะเวลาเราต้องมาถือกล้องหรือถืออะไรบางทีเราก็แทนที่เราจะได้ดูดาราศิลปินบนเวทีด้วยตาเนื้อเราก็กลายเป็นมาดูจากกล้องแทนอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะต่างอะไรกับที่เราไปอยู่ในงานสดๆใช่ป่ะบางคนเขาก็คิดอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่ถ่ายไม่อะไรเลยอย่างเงี้ยเขาก็จะอยากจะ ดื่มด่ำเสพกับศิลปินดาราที่อยู่ตรงหน้าเราแบบสดๆนะเออมีสมาธิในการรับชมอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องอาศัยแรงบุญแล้วก็แรงสนับสนุนจากเหล่า inter fan ท่านอื่นละกันก็เดี๋ยวรอดูแต่เอว่าต้องมีบ้างล่ะมันต้องมีบ้างล่ะที่นะจะถ่ายออกมาแล้วก็มาแชร์สู่โซเชียลเออนะเดี๋ยวก็รอลุ้นกันละกันว่า งาน fan meet ของน้องจะออกมาในรูปแบบไหนเป็นอะไรที่น่าลุ้นเหมือนกันนะ ล่าสุดใช่ไหมเมื่อเมื่อวานใช่ไหมน้องหลิงกับคุณดิวก็ทำคลิปลงทีจีก็เฮฮากันใหญ่ที่นะร้องเพลงอ่ะใช่ไหมหลายคนพี่สาวจีนก็กรี๊ดกรายกันใหญ่เลยนะเออเขาเห็นน้องหลิงอ่ะตอนพนมมืออ่ะเขาก็นึกเขาก็ให้คิดว่าเอ๊ะพี่หลิงนับถือคริสต์นะแต่พี่หลิงแบบพนมมือเขาบอกเขาก็เลยพูดว่าน้องหลิงอ่ะร้องเพลงพุทธะร้องเพลงเขานึกว่าร้องเพลงพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกเหมือนได้หลุดออกมาจากโคลนตมแบบไม่มีมลทินกลายเป็นอย่างไงคือคิดลึกมากคือเขาเห็นน้องหลิงพนมมือเขานึกว่าเกี่ยวกับเพลงเนื้อเพลงเกี่ยวกับพุทธศาสนาแต่จริงๆไม่ใช่เนื้อเป็นการขอขอรวยขออะไรอย่างเงี้ยเออแต่เขาก็คิดได้ลึกซึ้งจริงๆนะ บอกว่ารู้สึกร้องเพลงทางพุทธศาสนารู้สึกเหมือนได้หลุดออกมาจากโคลนตมแบบไม่มีมลทินคือใสสะอาดบริสุทธิ์ สุดๆเออเขาคิดเป็นไงแล้วเพลงนี้เพราะด้วยไงคะใช่ไหมเออแฟนจีนหลายคนถามนะเพลงอะไรอะเธออยากรู้จังเพราะจังอะไรอย่างเงี้ยเออใครร้องเหรอคะมาแชร์กันได้นะเออเพราะจริงเสียงเพราะเลยแล้วแบบ นะไม่รู้สิเอออยากจะฟัง original เหมือนกันเดี๋ยวต้องไปฟังอยากจะหาฟังทั้งเพลงเพลงพวกนี้สนุกดีชอบแล้วคนจีนก็ชอบด้วยนะเพลงสไตล์แนวนี้ของคนไทยอ่ะเขาชอบเขาบอกเพราะดีเออนะอ่าอ่าเดี๋ยวมาดูซิมีอะไรอีกมีอะไรอีก มีเรื่องราวน่าสนใจมากเพราะตอนนี้น้องออกงานกันรัวๆเลยไง อ่ะ คราวนี้มาถึงเรื่องที่เป็น hot topic ในวันนี้กันบ้าง อะไรเอ ก็คือชุดเซตแฟชั่นที่ถ่ายให้กับนิตยสารหัวจีนเรโทรใช่ป่ะ ออกมาแล้วเบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีกี่ลุคกี่แบบที่น้องหลิงน้องออมถ่ายด้วยกันนะ เรียกได้ว่าโอ้โห เคมีกระจายค่ะ แล้วก็ แหวกๆหน่อย น่าจะออกเป็นแนวออมหลิงใช่ไหม เออ คนนี้พี่สาวจีนบอกฉันซื้ออะ ลุคนี้ฉันซื้อ คู่นี้ฉันซื้อเลยนะ เพราะว่า อืม เขาบอกเอาจริงๆ หลายคนเลยนะ พูดอย่างนี้ พูดเป็นเสียงเดียวกันเลย เอาจริงๆ ฉันน่ะ เชียร์ออมหลิงอ่ะ เออ ฉันชอบ ฉันชอบออมหลิง แต่เอจับสังเกตได้ว่าตั้งแต่ที่ไปเวียดนามทริปครั้งนั้นใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด ทริปเวียดนามที่ถ่ายโฆษณาให้กับแพนทีน่ะ แล้วมีบางช่วงบางตอนที่น้องหลิงบอกกับเรา เอฟ ซี ว่าไม่ใช่ว่าหลิงไม่ชอบ แต่น้องออมไม่ชอบ แต่ก็คือไม่ชอบให้เรียกว่าออมหลิงนั่นแหละ เพราะว่าเรา เอฟ ซี ออมหลิง ออมหลิง นะ แล้วน้องหลิงก็เลยต้องอธิบายว่าไม่ใช่ว่าหลิงไม่ชอบหลิงอะยังไงก็ได้ แต่น้องออมไม่ชอบ เออ ประมาณนั้น แล้วหลังจากนั้นคำว่าออมหลิงก็ ก็เนอะ ก็เมื่อในรู้ รู้ว่าคนที่เรารักเขาไม่ชอบให้เราทำอะไรเราก็ไม่ทำไง ไม่ได้ยินอีกเลย จนมาถึงนิตยสารเรโทรอันเนี้ยชุดเซตนี้ออกมา แล้วออกแนวแบบหลายลุคหลายอันที่ออกไปในแนวออมหลิงถูกไหม หลายคนบอกซื้อ เนี่ยแหละที่ใฝ่ฝันนี่แหละที่ต้องการคือ เนี่ยเขาชอบมากเลยเซตชุดนี้นะ คิดว่าเดี๋ยวนิตยสารก็คงขายจนเกลี้ยงอีกอ่ะ อืม ชัวร์ชัวร์ชัวร์ก็แต่ส่วนมากทางจีนเขาก็เป็น pre-order นะ เอก็คาดว่ายอดขายคงถล่มทลายอีกแน่ เพราะว่าเป็นการเรียกได้ว่า สลับลุคกันบ้างก็ดี เออ อันนี้ก็ไอเดียบรรเจิดเพราะน้องไม่เคยถ่ายแนวนี้นี่ แล้วก็เท่ แล้วก็สไตล์ แล้วก็ดูแล้วไม่เกิด feeling อ่ะ เข้าใจป่ะ พี่สาวจีนแซวแบบ โอ๊ยหลิงเอ๋อเขาเรียกพี่หลิงว่าหลิงเอ๋อหลิงเอ๋อเดี๋ยวนี้นั่งบนโต๊ะด้วยนะ นั่งตรงเคาน์เตอร์อ่ะ เออ ประมาณน่ะ เออ เขาบอกเขาชอบ เขาชอบ เออ แล้วหลายคนก็มาตั้งข้อสังเกตตรงนี้ นี่ ชุดนี้ ภาพนี้เป็นเหตุที่เขาวงแดงเห็นไหม เขาเขียนว่า มือวางไว้ที่ไหนหรอ ตอนแรกเอกก็งงเขาอะไรอะไรไปไปวงจักรแลพี่หลิงทำไม พี่หลิงอะไรไม่เรียบร้อยหรอ อะไรยังไงใช่ปะ ปรากฏว่าเขาเขียนว่ามือไปวางไว้ที่ไหนหรอ ก็แกล้งถามเล่นๆ แต่แบบมันภาพนี้มันให้ความรู้สึกยังไง เอ๊ะดูตั้งนาน อ๋อ เพิ่งจะเก็ต เขาบอกว่าเหมือน เหมือนว่ามือน้องออมอะ ใส่เข้าไปในเสื้อพี่หลิงอะ ซึ่งมันจินตนาการมโนกันไปเลยเถิดเลย ใครจะไปทำอย่างนั้นต่อหน้า ทารกำนันแต่เหมือนไหมเหมือน นะหลายคนก็บอกกรี๊ดวีวิวเขาบอกก็มือก็อยู่ในเสื้อไง ฉันกัดกัดผ้าแหละเอาผ้ามากัดแบบกิ๊ดกิ๊ดอย่างเงี้ยประมาณว่าเฮ้ย เออเหมือนน่ะขอดูรูปต้นฉบับกันเป็นแถวนะคะพอเอาวงแดงออกเอาตัวหนังสือจีนออกก็คือเออเหมือนเป็นรูปเป็นนิ้วน้องออมอะเนาะอยู่ข้างในเสื้อพี่หลิงอะไรอย่างเงี้ยแต่ละคนก็บอกภาพนี้แหละที่ต้องการอะไรอย่างเนี้ยแบบไปกันใหญ่จะมีคนนึงเข้ามาเบรกเขาบอก เธอแต่พี่หลิงชุดนี้พี่หลิงเอาเสื้อเข้ากางเกงนะ เออแปวเลยอะแต่ละคนพอฟังแล้วแปว แปว นะคะก็คือจากที่ฝันฝันกำลังฝันหวานอยู่ก็แบบเออเจอเข้าไปนะอันเดียวหมดเลยค่ะ ที่กำมโนไปไกลก็คือหมดเลย นะไม่ได้อะไรอีกแล้วก็แต่เอาหน่าเอาหน่าเอาหน่านะเรียกได้ว่าขำๆกันเออแล้วเหมือนมาเพื่อนๆว่าเหมือนมาเอกก็ว่าเหมือนนะตอนแรกก็ดูเขาวงอะไรใช่ป่ะแต่พอดูไปดูมาอ๋อเออมันมโนกันไปได้มโนกันไปได้ ก็ชอบไหมคะแฟชั่นชุดนี้เอว่าโอเคนะสลับบทกันบ้างก็ดีเป็นออมหลิงบางวันก็หลิงออมบางวันก็ออมหลิงอย่างเงี้ยมันไม่จำเจมันไม่น่าเบื่อ ใช่ไหมแล้วก็เนี่ยคนจีนเขาก็บอกว่า เนี่ย เหล่าสาววายคนจีนเขาเขียนนะเหล่าสาววายต้องการภาพอย่างนี้แหละจะได้มีพลังในการดำเนินชีวิตต่อไป แล้วก็ส่งสติกเกอร์นี้มาขำมากเลยเหมือนเลย พี่สาวจีนก็เหมือนพี่สาวไทยเนอะ เหล่าสาววายก็ต้องการภาพอะไรแบบนี้แหละจะได้มีพลังในการใช้ชีวิตต่อไป เออก็คือแบบกลับมาเหนื่อยๆอย่างเงี้ยมาดูภาพน้องหลิงน้องออมอย่างเงี้ยมันหายเหนื่อยแล้วก็เออมีแรงสู้ชีวิตต่อไปเว้ยนะสู้เว้ยนะอ่าประมาณนั้นประมาณนั้นก็ขำๆกันไปค่ะพี่น้องคู่นี้ก็มีอะไรให้ขำกันตลอดนะมันเป็นเคมีที่ลงตัวมีอยู่คนนึงบอกว่ามีอยู่ท่านนึงบอกว่าคือดาราสาวสวยอะไรอย่างเงี้ยมันมีไปทั่วแหละยุคนี้ใช่ไหมสวยเต็มเลยเต็มบ้านเต็มเมืองแต่แบบที่จะหาแล้วเคมีมันเข้ากันอ่ะมันยากนะมันยากนะแต่ว่าน้องหลิงน้องออมทำสำเร็จไงและนี่ก็คือความสำเร็จแบบว่าโอ้โห ทั่วบ้านทั่วเมืองอะค่ะทั่วโลกเลยก็ว่าได้นะก็เรียกได้ว่าอ่ะเดี๋ยวเรามาจับตาดูกันละกัน มีอีกหนึ่งคอมเมนต์ส่งภาพนี้มาค่ะ โอ้โห ตกใจเลยเพราะว่าไม่เห็นนี่ถ่ายนิตยสารอะไรจะขนาดนี้ไม่ใช่ถ่ายซีรีส์เนอะปรากฏว่าพี่สาวจีนก็ตกใจไม่แพ้กันแต่ถามว่าภาพสวยไหมสวย ถามไปถามมาบอกเธอ Photoshop หรอเขาบอก เอ ไอ ยังมีอีกไหมยังมีอีกไหม เอ ไอ ทำอะไรแบบนี้ยังมีอีกไหมส่งมาเลยส่งมาเลย เห็นแค่ภาพเดียวเธอใจเย็นนะ เหมือนไหมเหมือนเนาะ คือโลกยุคนี้ก็ต้องระวังเนาะแต่ก็บางทีก็ไม่รู้จะระวังยังไงอะทำได้ซะเนียนขนาดนี้อะ ละมุนตุ้นไปหมด เออเดี๋ยวนี้จะดูอะไรก็ต้องเนาะ ต้องต้องต้องนิดนึงอ่ะหุยแต่ยากค่ะยากบอกเลยอีรอบนี้นะก็ก็เออ ให้มันดูว่าน่าสนใจดีและภาพก็สวยดีแล้วกันแต่บอกก่อนว่าภาพนี้ก็คือไม่ใช่ของจริงนะคะ เออไม่ใช่ของจริงนะ เอ ไอ ทำกันค่ะ คลิปนี้ส่งท้ายกันที่อะไรหรอส่งท้ายกันที่นี่มะบ้านบีบีจูบ้านเดี่ยวพี่หลิงจำกันได้มะนะเขาก็ส่งภาพนี้มาเขาบอกว่าขอขอบคุณน้องหลิงที่ใส่เสื้อที่ทางบ้านให้กับพี่หลิงไปเขาจะดีใจมากแล้วก็เวลาพี่หลิงใส่ของขวัญอะไรของเขานะตัวเองเป็นคนให้ของขวัญแล้วก็ยังต้องขอบคุณพี่หลิงที่ใส่ด้วยอย่างเสื้อตัวนี้ที่ทำทีทีขำๆกับคุณดิวเนอะก็มาจากเอมี่ปารีสนะคะของบ้านบีบีจูแล้วก็เนี่ยค่ะภาพชุดนี้เสื้ออันนี้ก็คือของบ้านบีบีจูอีกเช่นเคยก็คือพราด้าเนอะที่เขาให้เออนั่นล่ะนั่นล่ะอะล่ะก็เรียกได้ว่า สดใสกันไปตามท้องเรื่องเดี๋ยวมารอดูงานพรมดำไปทีละงานแล้วกันเพราะงานน้องเยอะมากบางทีอาจจะสับสนกันบ้างก็ใจเย็นๆนะคะเดี๋ยวมารอดูงานพรมดำนะว่าจะออกมารูปแบบไหนอ่ะสำหรับคลิปนี้ใครมีคอมเมนต์ความคิดเห็นว่ายังไงก็มาร่วมคอมเมนต์กันได้เลยที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะแล้วก็ขอให้วันนี้นะเดี๋ยวดูงานพรมดำแล้วก็มีความสุขฟินจิ้นกระจายไปกับน้องแล้วก็นอนหลับ นะฝันดีนะทั้งในฝันก็มีเงินกองตื่นขึ้นมาเงินก็ท่วมหัวพวกท่านเลยละกันท่วมหัวท่วมตัวเลยอ่ะนะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ